ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ไม่รู้ว่าเผ็ดขนาดไหนนะ ผมก็ยังไม่ได้ชิมสักคำเลยนะครับ
ช่วยกันกด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน subscriber ด้วยนะครับ
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ต้องไปปั่นจักรยานก่อนการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง The Poom นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนะครับจะมากินส้มตำนะครับที่เผ็ด ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ไม่รู้ว่าเผ็ดขนาดไหนนะ ผมก็ยังไม่ได้ชิมสักคำเลยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมากินส้มตำนะครับ อ่ะ ก็เป็นส้มตำผมสั่งก็คือให้แบบเผ็ดๆมากๆเลยนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะเผ็ดขนาดไหนนะ อ่ะ ผมจะกินคำแรกเลยนะ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เผ็ดอยู่นะ ก็แต่ก็ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็มี อ่า ขนมจีนด้วยนะครับ นี่ ส้มตำใส่ขนมจีนด้วยนะ โอเค ก็ผมจะกินไปเรื่อยเลยนะครับ ผมจะไม่พูดนะครับ ผมก็จะกิน จนกว่าผมจะกินไม่ไหวนะ โอเค อ่านะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปเอาน้ำมานะ ก็เผ็ดนะครับ ผมขออีกคำสุดท้ายนะครับ ผมก็เผ็ดแล้ว ผม ช่วงนี้ผมกินเผ็ดเยอะนะ ผมก็ไม่อยากกินเยอะนะครับ มันก็อันตรายนะครับ กินเผ็ดเยอะๆ อ่ะ นี่นะครับ เป็นผมจะกินคำสุดท้ายจริงๆแล้วนะ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะ ผมคงจะกินอีกไม่ได้ผมเผ็ดนะ ก็ถ้าใครไม่เคยเข้ามาดูช่องผมนะ สมมติว่าถ้าเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนะครับก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ช่วยกันกด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน subscriber ด้วยนะครับ